เพราะช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เข้า ขอไป เร่งทำงานเร่ง ร้านประหลัดพจน์ตาค้อมอ่ะ อ๋อ ธีรวัตรชอบทำดีอ่ะ
เขาจะสักจะอะไรไง
เหรอ
นี่เมื่อคืนเขายังมาคุยกับฉันเลย
อ๋อเมื่อคืนก็คุยคุยว่าไงบ้างฮะ
จ้ามาถามว่ามีอะไรเหลือมั่ง
ใช่เขาชอบมาขอ
เหรอ
ใช่
ของกินอะไรเงี้ย
อ๋อ พาน้องหน่อยอันนี้ คุยเขามาคุยว่าไงบ้างอะครับ
เมื่อคืนเขามาถามว่ามีอะไรเหลือให้กินบ้างแต่ว่าตอนนี้เขาไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะ
อ๋อ เหรอ
แล้วที่ไล่ไปเมื่อเช้านี้
เอาใครไล่อีกอะ
มีเจ้าหน้าที่มา
อ๋อ
เขาเขามาถามว่าไงนะ
เออเหลืออะไรให้กินบ้าง
อ๋อแต่เขามาขอ
ใช่
ใช่
กลัวไหม
เฮ้ยแต่แต่เขาก็น่ากลัวนะ
เหรอ
อืม
แล้วไปไป
สูงสูงแต่ว่าเขาเป็นคนที่สะอาดแล้วก็เรียบร้อยนะ
สูงใหญ่ อืม
แต่แต่ แต่รวมๆแล้วเขาก็น่ากลัว เขาอาจจะเลยเราไปนิดนึง จ้า
เห็นนานแล้วนะ
เห็นเห็นนานแล้ว
ใช่เขาอยู่มานานแล้ว
ใช่แต่เขาเป็นคนสะอาดแต่เขาอาจจะเลยเราไปนิดนึงสติสตังเขาอะ
ครับโอเคขอบคุณมากนะสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ใช่อะ ขี่มาช้าไปแป๊บเดียว ใช่ ส่วนใหญ่คนเขาจะไม่ค่อยขึ้นเพราะเขากลัว
ครับ
แต่แต่แต่เขาก็ไม่ได้ทำร้ายใครหรอก
อืม อยู่หน้าตลาดเลยนะ
ใช่เขาอยู่นี่อยู่มาเป็นเดือนสองเดือนแล้ว
โอ้
นะจ้ะ
ชยาปัน
ที่เขาลงใน TikTok ใช่ไหมพี่ เขาก็ติดเขาไม่หาชื่อเลยพี่
เหรอ แต่ยังไม่ได้ชื่อพี่เลยชื่อชื่อนางสาวเลยนะคะ
สองมุมใช่ไหมคะ
โอ้เป็นบ้านตัวเองเลย
ใช่
นะ
เขาก็จะไปเก็บจากถังขยะมาอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ผมปลูกตรงนี้เหรอครับ
ตรงนี้อ่ะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
อ๋อปลูกสวยงามเลย
ใช่ แล้วก็ตรงกลางสะพาน
โอ้ เออ
ใช่
แล้วเตียงเขาวางตรงไหนอะ
พอตรงนี้ตรงนี้
ม่านอ่ะ
ข้างก็ติดข้างนี้ข้างนี้
เหรอ
เราก็ติดเขาไปเรื่อย
ติดบนลูกกรงนี่เลย
ใช่
อ่า
ใช่ ก่อนก่อนหน้าพี่แป๊บเดียวเอง เนี่ยจะอยู่มุมนี้กับมุมนู้น
อ๋ออยู่ตรงนู้นด้วย
ใช่เขาก็ไม่ได้ทำว่าเขาเขาก็ทำเป็นเหมือนเหมือนบ้านเหมือนอะไรเขาอะ
อ๋อ
ใช่แล้วก็มีบ้านมีอะไรตั้งติดเลย
ส่วนใหญ่อยู่ตรงไหน
โอ้
ไม่ต้องเดี๋ยวเขาไม่เอาออก
ปิดก่อนเนี้ย ถ่าย
อืม อันนี้นี่
อ่ะนิดนึงค่ะ
ที่เห็นตอนแรกเห็นอยู่ข้างบนไหม
ใช่จ้ะเขาอยู่ข้างบนอยู่จ้ะ
เหรอ
ใช่
มันแปลกไหม
ไม่ตอนตอนตอนแรกเขาเขายังไม่ได้ทำเขาอยู่แค่ปกติเขาก็อยู่แบบธรรมดา
เหรอ
ใช่
เขาตกแต่งสวยไหม
เรียบร้อยเขาก็เรียบร้อยก็ดูแบบสะอาดสะอ้านอยู่
เป็นผู้หญิงผู้ชายอะครับ
ผู้ผู้ชายพี่
อยู่กี่คนนะครับ
ตอนตอนตอนแรกอะเขาเขาอยู่คนเดียวแล้วสักพักหนึ่งเขาก็เริ่มแบบ เริ่มแบบไปเก็บนู่นเก็บนี่มาแบบตกแต่งที่เขาอะจ้ะ
อ๋อ มีอะไรบ้างข้างบน
ก็มี มีบ้านมีจักรยานมีโต๊ะกินข้าวมี
เหมือนจะย้ายมาอยู่เลยเหรอฮะ
โซฟา ไม่แต่จริงๆแล้วเขาอยู่มานานแล้วแต่เขาเหมือนเริ่มแบบว่าตกแต่งมากกว่าใช่เขาอยู่มาได้สักพักนึงแล้ว
เคยคุยกับเขาไหมครับ
ไม่เขาเคยมายืนพูดคนเดียวตรงแถวเนี้ยจ้ะ
ไม่
ไม่เขาน่าจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนคนแบบไม่ค่อยปกติเท่าไหร่อะ
อ๋อแต่เรียบร้อย
ใช่ ใช่แต่ ตัวเขาน่ากลัวอยู่แต่ว่าเขาทำข้างบนเรียบร้อยอยู่ ใช่
คนผ่านไปผ่านมาเขามอง
เขากลัวกันมากกว่าพี่
เหรอ
ใช่คนเขาไม่กล้าขึ้นบนสะพานลอย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขามาไล่ไปแล้ว
ใช่เมื่อกี้นี่เองอ่ะเมื่อกี้นี่เองขึ้นไปเมื่อกี้นี่เอง
เหรอฮะ
ใช่
แล้วไปไหนแล้วนะฮะ
ไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้บอกอะว่าไปไหนแต่รู้แต่ว่าเขา เขาเขียเขาให้ลงจากสะพานไปแล้ว ใช่
ถ้าเกิดปล่อยอย่างนี้ไว้เขาว่าทำเป็นหลังเป็นบ้านเลยมั้งฮะข้างบนอ่ะ
น่าจะใช่เขาแต่เขาก็ไม่ได้แบบทำร้ายอะไรใครนะใช่ แต่เขาคนแต่คนแบบว่าเขาจะแบบชอบพูดคนเดียวอะไรลอยๆมากกว่า
แต่อยู่มานานแล้ว
ใช่อยู่มานาน
ประมาณเดือนได้
เกินแล้วประมาณสองเดือนแล้วนะสองเดือนสองเดือนใช่เขาอยู่ตอนแรกเขายังไม่ได้ตกแต่งอะไรก็อยู่แบบธรรมดาเลยแหละเหมือนพวกแบบเร่ร่อนทั่วไป
สองเดือนแล้ว ครับขอบขอบคุณมากนะครับ
ใช่ จ้า
พี่ครับตรงนี้เมื่อเมื่อเช้าเราเราทราบข่าว
เอ่ออะไรนะครับ
เราทราบข่าวอย่างไรครับ
อ๋อทราบข่าวเอ่อมีเจ้าหน้าที่ของแขวงแจ้งมาให้ผมทราบครับว่าได้มีมีประชาชนขึ้นไปเอ่อนำสิ่งของขึ้นไปวางเหมือนทำเป็นที่อยู่บนสะพานลอยคนเดินข้าม
ครับ
บนทางหลวงหมายเลขสามศูนย์เก้าเอ่อกมที่สิบสี่บวกแปด แปดห้าศูนย์นะครับ เมื่อประมาณผมทราบข่าวเมื่อประมาณเวลา แปดโมงสี่สิบนะครับก็ได้สั่งเจ้าหน้าที่ออกไปดำเนินการทันทีครับตอนนี้ก็ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับ
เราไปถึงนี่เจอลักษณะเป็นไง
เออลักษณะก็เหมือนเอาผ้าม่านเอาชั้นเอาอะไรมาวางไว้นะครับ ครับผม
เขาเขาเหมือนจะทำเป็นอยู่บ้านเลย
เอ่อลักษณะนั้นนะครับ
แล้วเขาเป็นใครฮะ
เอ่อไม่อันนี้ไม่ทราบครับน่าน่าน่าจะเป็นคนเล่ร่อนหรืออะไรประมาณนั้นนะครับครับผม
ตอนขึ้นไปเจ้าหน้าที่เราก็ไปบอกเขาด้วย
เอ่อก็ต้องก็ไปแจ้งว่าต้องต้องคือมาอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะครับคือมันเป็นสะพานลอยซึ่งเป็นสาธารณะนะครับคือคุณจะมาเอ่อมา มาทำสิ่งเอาสิ่งของมาวางลักษณะนี้ไม่ได้ครับก็ก็เขาก็ยินยอมให้เราดำเนินการรื้อถอนออกไปครับผม
เขาคนแถวไหนอะพอทราบ
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ทราบไม่ไม่ได้ไม่ได้สอบถามข้อมูลนะครับ
หลังจากย้ายเสร็จแล้วเนี่ยที่แจ้งเตือนเขายังไงบ้างครับ
เออก็บอกว่าคือเออขึ้นมากระทำการแบบนี้ไม่ได้นะครับครับครับผม
แล้วเขาไปอยู่ไหนพอทราบไหม
เอ่ออันนี้อันนี้ก็
ไม่ทราบ
ครับ
ครับเกิดเหตุบ่อยไหมฮะ
เออไม่นะครับตรงนี้เพราะว่าเนื่องจากเอ่อทางทางหน่วยงานเราเนี่ยก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ขึ้นไปดูแลทำความสะอาด ทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับเนื่องจากอยุธยาเป็นทั้งเมืองอุตสาหกรรมและเมืองท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ก็ดำเนินการทุกสัปดาห์ครับ ทีนี้ช่วงนี้อาจจะ บกพร่องไปบ้างเนื่องจากเออมีฝนตกต่อเนื่องเราก็ต้องดูแลเรื่องสองข้างทางนะครับก็อาจจะบกพร่องแต่ว่าวันนี้ผมได้กำชับแล้วก็ให้ขึ้นไปตรวจสอบทุกสะพานลอยในความควบคุมของของทางแขวงเรานะครับครับผม
อยากฝากบอกประชาชนที่พบเห็นยังไง
เอ่อถ้าพบเห็นเอ่อการกระทำลักษณะแบบนี้นะครับก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะครับที่ที่แขวงการทางแขวงทางหลวงอยุธยานะครับ เอ่อเบอร์โทรศัพท์เอาเป็นเบอร์มือถือผมก็ได้นะครับศูนย์ แปด เก้า ศูนย์แปดศูนย์สี่ศูนย์สี่หกเก้าเก้าเก้าครับผมจิรวัฒน์ชอบทำดีหัวหน้าหมวดทางหลวงพระนครศรีอยุธยาที่หนึ่งครับ
โทษนะเคสนี้เจอบ่อย
ไม่ครับ
ไม่ไม่บ่อย
ครับ ครับเพราะว่าเราก็ขึ้นไปดูแลอยู่ตลอดทั้งสะพานลอยคนเดินข้ามแล้วก็ศาลาที่พักผู้โดยสารนะครับทั้งหมดในพื้นที่การดูแลครับ
เอ๊ะส่วนศาลานี่ก็มีเหมือนกัน
ก็มีก็มีเหมือนกันครับมีบ้างแต่ก็ถ้าพบเจอในในเวลาเราตรวจสายทางเนี่ยก็จะเข้าแจ้งแล้วก็ให้เขาเลื้อยย้ายออกครับทันทีครับผม
โอเคครับ
ครับ